Bounce.
เดี๋ยวรอบเที่ยงก็ต้องไป ส่งของให้ลูกค้านะครับ กำลังจะ7 โมงแล้วครับ เอาใกล้ๆก่อน โอ้โห แล้วพ่อก็หักลงหมดหรอก ใกล้ๆก่อนนะครับ เสาไม้นิดเดียวอ่ะ มันก็ยังขึ้นไปก่ออีก ไม่เข้าใจจริงๆ อะไร ไปแล้วอุ้ยสายหย่อนสายหย่อนหลุดชัวร์ ถ้าสายหย่อนอย่างนี้ส่วนใหญ่ๆไม่เหลือนะ หลุด อุ้ยยังอยู่ โอ้โหเต็มคำ โหยมิดเลยครับ มิดเลย ตัวที่3ของจุดนี้นะครับหมายนี้ผมโดนบ่อยมากมิดเลยนะครับ โอ้โห กิฟหลุดด้วยเกือบหลุดฮะดูฮะ กิฟหลุด ดูฮะโอ้โห ไซส์พอได้อยู่นะครับ โอ้ย ไหนให้ หน้าหนาดูเหยื่อหน่อย ก็นี่นะครับ สวบเสยนะครับสีส้ม โอ้โห เก็บฮะตัวนี้เก็บ กิ๊บหลุดนะครับ โอ้โห เกือบหลุดแล้ว นิดเดียวอ่ะ ก็ สบเสยนะครับ สีส้ม เป็นงานเพียวๆนะครับ ผมไม่ทำตานะครับ เป็นงานเพียวๆเลย ก็ตัวนี้จะ ผมวางขายใน Shopee นะครับ นาๆที่สนใจก็ search เข้าไปเลยนะครับ กบยางสวบเสยนะครับ KYK ก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับผม ขอบคุณครับ